นี้อยากจะถามว่า ชาลีกับกามินแห่ไม่ใช่ ทางยาดมกับยูฮาจะลงเครื่องวันไหนคะกี่โมงกี่โมงครับ
ลงโอ้โห มาวันนี้ก็ลงวันนี้ไงพี่ต้อม
อ๋อใช่ใช่ครับ
ได้
ไม่ยอมมานอน
มาลงวันนี้ลงประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง พี่ต้อม
สามทุ่มครึ่ง
วันนี้แต่งเป็นอะไรเนี่ย
แต่งเป็น ยายจื้นค่ะยายจื้น
อุ๊ย
แต่งเป็นยายจื้น
จริงๆ ก็ไม่รู้ว่าไม่เข้ากันเลย
ไป ฉันเหม็น ฉันไม่หืนฉันเหม็น ทุกคน
กินไม่มีกินเกินอะไรนะไม่มีบ้าบอคอหอยพอก
ฉันเหม็น
ห่วย นะฮะเอาไปตีโป่งเวลาเล่นสระน้ำพี่ต้องสะบัดแรงมาก
ฉันเหม็น ฉันเหม็นทุกคน
ใช่ครับฝั่งโน้นนี่แฟนคลับมีผู้ชมเท่าไหร่ฝากไว้ดีด้วยเท่าไหร่ครับ
836
สวัสดีครับสวัสดีฝั่งโน้น800นะครับ
ก็คือมาจากพี่ต้อมมา800คน
เพราะว่าต้อง พี่ต้องว่าจะลงแล้วพี่ต้องว่าจะลงแล้วเพราะว่า
เทพของห้องจินชมเกตครับพี่ต้อม เทพห้องพี่จินชมเกตกับพี่ต้อมตลอดเลยจริงเหรอขอบคุณค่ะใครอ่ะ <laughs> ใครอ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เทพครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณ
ครับ
เขาบอกว่าพี่ต้อมทำ
ทุกคน เดี๋ยว สามทุ่มครึ่งเนาะจะลงใช่ไหมสามทุ่มครึ่งมา
พี่ต้อมจะมาเปล่า
มีคนบอกให้พี่ต้อมไปแต่ว่าเห็นน้องเกดไปแล้วก็เลยต้องดูก่อนว่ายังไง
เอาให้พี่ต้อมมาด้วย
ไข่ทอดปลาเค็ม ไม่มีค่ะไม่มี โอ้โหสะบัดทีเดียวปลาเค็มออกทะลุจอไปหาคุณผู้ชมทางบ้านเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่เหมือน
พี่ต้อมให้พี่ต้อมมาด้วย
มีเนื้อติดไปด้วย
หวายตายแล้วถึงกับมีเนื้อเลยทีเดียวเชียว
พี่ต้อมมาด้วยไหมพี่ต้อมมาด้วยไหมคะ
นะครับ น้องนิว น้องนิวสวัสดีครับ เราพี่ต้อมไปเราแฟนพันธุ์แท้ อยากให้เป็นทุกคนให้เรา
พี่ พี่ DM ไปแล้วครับเหรอโอเคขอบคุณค่ะ
อยากให้เกิด
โอ้ขอบคุณค่ะ
อยากจะ อยากจะ เดี๋ยว มาต้อมแบบกลิ่นมันไปถึงโน่นปลาคงปลาเค็ม
โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่อะไรอ่ะหนึ่งอ่ะ
บ้าบอคอแตกนะฮะ มีแต่กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
เก็ตเนมก่อนพี่บูบูขอบคุณนะคะอยากให้พี่ต้อมไปแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่ต้อมเนี่ยเขายังกว่าเขาจะแต่งตัวกว่าเขาจะถอดขนตาถอดวิกถอดอะไรก่อนนะทุกคนเขาจะมาทันไหมนะ
<laughs> พี่นันทิยาสวัสดีครับ
นายพี่ต้อมอยาก PK เกตเหรอมา
พรุ่งนี้
เขาบอกว่าพี่ต้อมจะ PK
เอางี้เดี๋ยวอัปเดตแฟนคลับของเดี๋ยวต้องขออนุญาตพูดนิดนึงได้ไหมคือพี่เข้ามาบอกเรื่องเดี๋ยวดูก่อนที่จะพูดเดี๋ยวต้องแป๊บนึงนะ
ทุกคน ทุกคนพูดนิดนึงคือ
อ๋อยังไม่มายังไม่มาชาลียังไม่มา ถ้าชาลียังไม่มาขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องนึงหน่อยได้ไหมไปรับใครๆไปรับยาดมกับยุพาค่ะ
ไม่มีฟิลเตอร์เติมปากเลย ไปรับหมูหยองเหรอใช่หมูหยองก็มาทุกคนไปไหนกัน
ไปไหนกันพี่เบียร์เขาคุยกันทั้งวันทั้งคืน
โอ้พี่เบียร์ไม่รู้เรื่องจริงดิ ไปหาไปมารับยาดมค่ะสรุปเดี๋ยวลืมยาดมเลยไรเพลินไปหน่อย
เดี๋ยวนะครับ
เจอน้องเกตัวจริงน่ารักครับ
กะละมังมาดามฟินต้องเข้าละมั้งบ้าบอแค่กลิ่นเกสรออกนิดเดียวถึงก็ต้องไปหามาดามฟินเลยเหรอคะ
อุ้ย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 โอเคทุกคนโอเคโอเค
เดี๋ยว คือทางพี่โบอ่ะผู้จัดเอางี้ขอนอกเรื่องนิดนึงได้ไหมทางพี่โบผู้จัดของซังมินเนี่ยเอาต้องบอกงี้ว่า เราอ่ะ ติดตามหมดเลยทั้งกามินซังมินยาดมยูพาอะไรถูกไหมฮะจินเจินอะไรแบบเนี้ยเราก็ติดตามน้องจินด้วยทุกคนนะฮะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่มาประชาสัมพันธ์เราก็อยากจะมาบอกต่อในครอบครัวเราถูกไหมฮะทุกคน วัน cast นะวันที่4พฤษภานะ4พฤษภาใครอยากส่ง cast บอกว่ากำหนดวันที่เท่าไหร่นะ อีก2วันจะปิดรับสมัครแล้วอีก2วันจะปิดรับสมัครพี่โบผู้จัดของซังมินกับดินเหนียวก็ฝากประชาสัมพันธ์มานะครับใครที่อยากไป cast อีก2วันปิดรับสมัครนะไปสมัครได้นะครับกับทางช่องของทาง ของช่องไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึง
สนามบิน เก็ตไปได้เปล่าเก็ตเป็นดินเหนียนได้เปล่าดินเหนียน
ใช่ใช่ใช่
เก็ตไปเป็นดินเหนียว
แต่ก็มีอยู่นะมีแบบ ID ละ ID ป้านเขียวอยู่นะถ้าเกิดใครอยากสมัครสามารถส่ง comp card และคลิปแนะนำตัวความยาวไม่เกิน1นาทีนะฮะตามช่องทางทางบ้านฟ้า บ้านม่วง TikTok นะฮะ โอเคได้เลยนะครับ
คุณเก๊ขอ
คิดถึงหมูหยอง
นวดหน่อยคิดถึง หนวด
ได้ครับ
อะไรนะคะพี่ต้อมพูดอะไรนะ
เขาบอกว่าคิดถึงหมูหยอง
ใช่ทุกคนเก๊ซื้อหนมมาให้หมูหยองแน่เนี่ย
สวัสดีพี่ลิซี่สวัสดีครับคิดถึงหมูหยองสะผัดผ้าทีเกรงใจกลิ่นมะถุงจะหลุดมาบอต้องใช้มาดามฟินค่ะ นะฮะปลามงปลาหมึกกลิ่นเกสรไม่มีค่ะมาดามฟินล้วนๆค่ะ ไม่อย่ามาใส่ร้ายกระมังนะเดี๋ยวกระมังเรียกกินข้าวนะ
นี่เขา
พี่ต้อมมาไหมเนี่ยมัวแต่พูดเนี่ยจะไม่ถึงนาที
เขาบอกว่ามัวแต่พูด
คนนี้เลย นะฮะ
เกต้องดินน้ำมันอะ <laughs> ถุงเกซื้อขนมมาฝาก ฝากน้องๆไม่มีใครสุดท้อ เห็นป่ะพี่ต้อมนี่เกซื้อขนมมาให้
อ๋อ
หมูหยองอะ
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักน่ารักมากน่ารักมาก แต่น้องเขาจะกินเป็นไหมอ่ะ
เขาก็แกะกินเป็นอยู่หรอก
<laughs> ได้กินลูกเมีย
เกไปรับจินเหรอไม่เกมารับยาดมค่ะจินมาพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ต้อมไป
โอ้เขาบอกว่าได้กินลูกเนียงดีนะลูกตอไม่มาด้วยเมียมาแค่ลูกเนียง
พี่ต้อมอย่าถังมากค่ะกินออก
<laughs> ไว้นะครับ <laughs> เอาซะหน่อยสะบอเอาซะหน่อยสะบอ
ดู
เอาซะหน่อยสะบอ
อย่า
เอาซะหน่อยสะบอ
มันอาบจะหึ่มนะ
นะฮะ นะครับ พี่มิวสวัสดีครับพี่โป่งสวัสดีค่ะ
แรงอ่ะมันอาบจะหึ่มค่ะพี่ของพี่ต้อมน่ะมันไม่ใช่ฮอลแลนด์ค่ะมันแอฟริกา
โอ้โหแล้วรู้ได้ไงอ่ะ
ปกติเพื่อนทุกคนมันจะแจ้งใช่ไหมถ้าเพื่อนเรา
รู้ได้ไงอ่ะ
โนฮอลแลนด์แล้วทุกคนพี่ต้อมน่ะ
เบา เบาได้เบาเบาได้เบา
โอเค
จีนมากี่โมงจีนมาบ่าย
กินเล็ก
2ค่ะใช่ไหม
มาบ่าย 3ให้เขารวมกลุ่มบ่าย 2
พี่นัตตี้นะ
อะไรนะเรามาไปสอง
รวม
อย่าช้าเกตรอดูอยู่พี่นัตตี้ใช่ค่ะ
เกรู้ได้ไงนั่นสิ
ใช่รู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่ผู้ถูกใจ
สุกอย่างมะละกอ มันที่สุกนะครับ
สภาพนี้ไม่น่า
นะครับไอ้กำลังที่ถามว่าสุกยังมะละกอเนี่ยกำลังจะบอกว่ามันเหี่ยวใช่ไหม
ใช่
ไม่เหี่ยวยังดิบๆอยู่
น้องไปรับจินไหมเกดไม่ได้ไปค่ะพรุ่งนี้เกดติดงานแต่ว่าพี่ต้อมไป
โอ้ยเนาะ
<laughs> เกดรู้ได้แบบค่ะ วันที่4น้องเกดไปตามหาดินเหนียวไหมคะไปวันที่4เกดก็ไป
เออ บ้าบอ มาว่าของเขานะฮะ
เพราะว่าวันที่4เกดจะไปเป็นดินเหนียวเองวันที่4นะ
นะครับ <laughs> เล็กครับ
พี่ต้อม
มาได้
นิวบอกว่าตกลงจะมาไหม
จ้า กี่ทุ่มแล้ว สามทุ่ม 11 สามทุ่มครึ่งไม่ใช่หรอ
สามทุ่ม 11อะไร
ไม่ได้พี่ต้อมลงมา
นี่มัน 2 ทุ่มเอง
จียอนมารับด้วยไหมคะเห็นยาดมคุยว่าจะไปดิ้งด้วยกันคืนนี้จียอนไปด้วยไหม
ไม่รู้
อ๋อ พี่ลิกา ผมไม่เหลือพี่ต้อมคนเดียวแล้วครับเหลือกับมาดามอุ้ยเมื่อคืนไปห้องมาดามจริงนะฮะมาดามฟันนี่ มาดามฟันนี่มาดาม
ไปทำอะไรมา
มีคนไปแซวใส่กับมาดามเมื่อคืน
เขาจิ้นมาดามกับพี่ต้อง
เออ
ไปอยู่ห้องมาดาม พักหนึ่งเลยเมื่อคืน
ทำไมอยู่ดีพี่ต้อมทำไมอยู่ดีพี่ต้อมมาถีบเรือเราทิ้งอย่างนี้นะ
ทำไมเขาจิ้นมาดามกับพี่ต้อง
ไม่แล้วถ้าจิ้นนะคือ
ฮะ
ใครเป็นผัว
จังมินกับดินเนี่ย
มาดามอยากลองของแปลกนะ มาดามอยากลองของแปลกแล้วมีคนเอางี้ด้วยนะมีคนแบบไปปั่นมาดามด้วยนะว่าพี่ต้อมอะลองลองสั่งมินน้องๆสั่งมิน <laughs> เราไป
เอาไหมก็
บอกว่า เราไปบอกว่าพี่ต้อมน้องๆสั่งมินพูดแบบนั้นน่ะน้ำแทบพุ่งเลยอ่ะเออ โอ้ยเนาะไม่รู้ว่าตุยเกิดใหม่กี่รอบแล้วถึงจะได้เท่ากับซังมิน ฮอลแลนด์แขกดำมาเอง
พี่ต้อมพูดเยอะว่ะ
น้องก้าวมารับด้วยหรือเปล่าน้องเกสแหม่พี่โอถามมาแต่น้องก้าว มาดามอยากเห็นมากครับทุกคนพี่ไอซ์ทุกคนไปปั่นมาดามว่าต้อมโอ้โห
ช้อนไปไหน
นะฮะ ไปหาว่าต้อมเป็นน้องๆซังมินโอ้โหเอาสไปไม่เป็นเลย
น้องก้ามาด้วยไหมไม่ได้มาค่ะมาดามฟินเข้าพี่ต้อมหน่อย
เออ
<laughs> หมายถึงว่ากินเหรอวันนี้ชาลีมีอะไรไหมเออมีสองนี่ไง2 ทุ่มแล้วเนี่ย
เออ มาดามถ้าเกิดมาดามนะมาดามคนนี้เห็นสภาพกระมังแบบนี้มาดามวิ่งหนีอะ
มีอะไรงาน
น้องเกสมาดามวิ่งหนีแน่ๆนะครับเห็นสภาพแบบนี้ นะฮะ
เป็น character
พี่ต้องวันนี้ยาดมมาใช่ครับมาครับ
ไม่ใช่พรุ่งนี้นะ
วันนี้ยาดมมา เอางี้ดีกว่า ไม่ต้องไปถึงถามถึงยาดมยูฮาถามว่าชาลีมาหรือยังดีกว่า
ใช่
<laughs> สองลูกเออ <coughs> ตะกร้าเดินแล้วแต่ไลฟ์ยังไม่ขึ้น <laughs> อ๋อโอเค
เกสจะอิ่มกี่โมง
อืม
กดตะกร้ากันได้นะคะ ซื้อกันเยอะๆจ่ายเงินกันด้วยนะคะ
1,600คนเหรอ1,600คนอยู่ตรงนี้ยังรอน่าจะรออยู่
ทุกคน ทุกคนอันนี้ข้าวเหนียว
มันเป็นเพราะฟิลเตอร์มันทำไมหน้าพี่ก้องดูแปลก
มูนอร่อยอร่อยค่ะทุกคน
แต่ที่จริงตอนนี้มี host ขึ้นหลายคนอยู่นะ มี host ขึ้นหลายคนอยู่นะตอนนี้ที่แบบกำลังแข่งกันอยู่ เดี๋ยวดูก่อน
โอ้ตกใจหมดอ๋อคุณเอ็กโอขอบคุณค่ะ
คุณหมอ
ซื้อกันเยอะๆอุ้ย ซื้อกันเยอะๆอุ้ยซื้อกันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวลองเชิญพี่เต้ยขึ้นมาดูสิ2 ทุ่มไม่มีอยู่จริง
ๆตอนทีนึงนะมันขึ้นให้พี่โบกมือ
ใครนะพี่เต้ยเหรอ
อ่า
ตั้ง
เออดี
มันเด้งมาหาพี่ตลอด
เวลาอยู่
พี่เต้ยเขาไลฟ์อยู่เหรอ
ไม่แน่ใจไม่น่าจะไลฟ์หรอก
ไม่เกตไม่มันไม่ขึ้นให้ไม่ขึ้นให้อ่ะ
แต่เมื่อกี้พี่ปัด อ้าว
พี่ต้อมเชิญได้ไหม
พี่แกไม่น่าจะขึ้นไลฟ์หรอกแต่ว่าเอา กำลังดูว่ามาดามไลฟ์อยู่เปล่าเผื่อว่าได้ขึ้นมาหามาดาม พี่ต้อมถ้าพี่ต้อมขึ้นกับป้าแตงฝากขอเพลงมาช่าเมื่อคืนวันนี้ป้าแตงก็นัดอยู่นะป้าแตงบอกว่านัดต้อมประมาณเที่ยงคืน <coughs> ป้าแตงนัดอยู่แต่ว่าไม่รู้ทีมงานพี่เบลกับ CEO เบสจะพร้อมหรือเปล่า เขาบอกว่าถ้าเกิดป้าแตงขึ้นเมื่อไหร่ก็ยันหว่างเมื่อนั้นนะต้อมไม่ได้นอนแน่เขาบอกแต่ป้าแตงต้อมชอบนะสนุกดีน่ารักดี
ใช่ ป้าแตงอะตอนที่แกเห็นแบบว่าเห็น ที่งะที่แบบตัวจริงอะไรแบบเนี้ยที่ว่าเขาเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยนะ
กินข้าวยังน้องต้อมแต่คนที่เรียบร้อยต้องบอกมาแล้วต้องทราบมาแล้วคือป้าติ๊งป้าติ๊งเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยมากในบรรดาในครอบครัวต้องทราบมาแล้วมีคนหลังบ้านมาป้าติ๊งเนี่ยเป็นคนที่ พูดแบบไพเราะเพราะพริ้งมากป้าติ๊งแล้วก็เรียบร้อยมากของบ้าน
ใช่ ลงแล้วเอ้าพี่เต้ยขึ้นใหม่ดิ
พี่ตัดช็อตไว้
หนวดพี่เกตะกร้าไหนครับ <laughs> เส้นละ50นะแตงโมมาเจอลุงทอมไหม
ใช่เฉพาะสายตาที่เขามองกัน
ไม่รู้เกไม่รู้เลยอ่ะ
ที่ มองอีกฝั่งฝ่ายเดียว
รักทั้งคู่
เออ
เกเหรอเกเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ไหมลูก
ก็
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวแจ็คสันงอน
เออ
ลงไลฟ์แล้วคิดว่าชาลีจะไลฟ์เลยลง
ตัดช็อตตัดช็อตตัดช็อต
เขาไม่ไลฟ์ตรงเวลาหรอพี่เต้ย
มัน
วิเตอร์ลงแล้วเหรอ
เขาจำไอ้ที่พี่ตัดช็อตไว้จะมี
ต้องกำลัง
พี่ต้อมนัดดูเป็นสีเที่ยงคืน
อัปเดตให้อยู่
ที่ยิ้มอ่ะ
<laughs> จะเป็นแจ็คร้องไห้สิ้นหวังมากๆเลยนะคะลูก <laughs> ที่ไหนอะคะ
ต้องกำลังอัปเดตให้อยู่
สนามบิน
แต่ว่าไอ้คลิปพวกเนี้ยคิวพี่แบบ
โรบินมาเจอลุงทอมเหรอคะเกไม่รู้อะ
รอดูนะ
ทุกคนเหมือนอะไรนะ โซล่าก็จะมาแล้วนะพี่ต้อมเดือนหน้า
ก่อนสิ้นปีนี้
พี่ต้อม
ครับ
เดือนหน้าโซล่าจะมา
แม็กไลท์ยังไม่มาเลยครับทุกคนเนี่ยต้องตามให้อยู่ โซล่ามาเดี๋ยวเราถ้าเกิดว่างเดี๋ยวเราไปรับโซล่าด้วยถ้ามีคนไป
เอาจริงป่ะไปรับทุกคนเลยอ่ะ <laughs> เหมือนญาติผู้ใหญ่
ทุกคนอยากให้ไปว่าโซล่าก็น่ารักเดี๋ยวไม่มียังไม่มาเลยฮะ
ได้ เราสนับสนุนทุกคนนะทุกคนไม่ว่า ใครก็แล้วแต่ที่แบบว่าอยู่รอบข้างกามินกับชาลีเราสนับสนุนหมดไม่ต้องคิดว่าเอ้ยเนี่ยไปจะเอาหน้าหรืออะไรนะเอาจริงไม่รู้ว่ามีคนคิดหรือไม่มีหรอกแต่ว่าเราไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ได้อะไรนะทุกคนแล้วคือเรารักว่าอย่างเก๊กับอย่างเก๊แต่ love love ยาดมสุดๆเก๊ไปทั้งส่งไปรับ งานเงินเกยังไม่สนใจขนาดนี้เลย
เพราะว่าพี่ก็รู้ว่าพี่เริ่มสวย
อ๋อไอ้คนมากคนน้อยก็ไปนะเกณฑ์เนาะ
อืมอืม
ไม่เกี่ยวกันว่าเพราะว่าเราก็ไปด้วยใจอะไม่เกี่ยวว่าเอ้ยคนไปรับมากไปรับน้อยอะไรแบบเนี้ยถ้าเขาให้ใจเขาไปแล้วอะมันก็ไม่มีปัญหา
มีคนคิดเออใช่เกว่ามีคนคิดแหละแต่ว่าเกก็ปล่อยให้เขาคิดไปเพราะว่าเกรู้ไงว่าเกไปเพราะอะไร
ต้องผิดหวัง วันหนึ่งลูกเรา
เกไปเพราะว่าเกก็เองก็รักยาดมแล้วก็สนับสนุนยาดมเหมือนกัน อย่างทางมินเองเกก็รักเกก็อะไรแล้วความพอเรารักปุ๊บเราก็อยากทำเพื่อเขาก็อารมณ์เหมือนแฟนคลับปกติที่อยากทำให้ อย่างกามินชาลีแบบนี้เหมือน
ใช่
พี่รู้สึกว่าสมุดมันไม่
กันเลย
เนาะ
ก็เลย
มีสภาพน่ารักน่ารัก
ใช่
พรุ่งนี้หนูไปรับจินอ๋อพรุ่งนี้ไปรับจินเหรออุ้ยพรุ่งนี้มีคนไปรับจินเยอะนะ
เหรอ
ใช่
ใช่ใช่
แบบเหมือนมีคนเป็นไลฟ์เยอะด้วยอุ้ย เหมือนมีคนเป็นไลฟ์สดเยอะเหมือนกันนะพี่ต้อม
อ๋อฮะ ก็ ต้องว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
พี่ต้อมจะสู้กับแกเหรอแกเนี่ยตัวตึงย่านแพร่กษาเลยนะ
อ่า ก็คือตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยก็แล้วคุยแล้วก็จบคือเราคุยจบเป็นเรื่องๆไปเมื่อวานต้องจบเรื่องนึงวันนี้ต้องจบเรื่องนึงอะไรแบบเนี้ยก็เหมือนแบบว่าเราไม่อยากจะไปพูดซ้ำแต่ว่าบางทีบางครั้งแบบ ก็อยากจะสกัดขาเขาหน่อยในบางเรื่องอะไรเงี้ยมาหรือยังชาลีมายัง
มาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวต้องดูก่อนชาลีมาแล้วไปเลย
อาจจะหายแล้วเราจะชนะไหมล่ะ
ไปเลยไม่เป็นไร
ทุกคนตาเดียวทุกคนตาเดียวสกิด MVP หน่อย
เดี๋ยวต้องดู
ขอ MVP หน่อยค่ะขอแท็บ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 เลยนะคะทุกคน everyone everyone สู้ๆเราทำได้ทุกคน everyone สู้ๆ everyone สู้ๆเราทำได้
แต่ถ้าเราไม่กดลงทะเบียนไว้มันแทบไม่เด้งเตือนเลย
อุ้ย ขอบคุณค่ะกามินเฮา
ไม่พี่ลงทะเบียนไว้ทุกวันไงมันก็เลยเด้ง
เออไม่ใช่กามินโฮม กามินโฮมขอบคุณค่ะ
อยู่ทั้งวัน
กามิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วชาลีมาแล้วเดี๋ยวเราลงเลย
ตาเดียวทุกคนตาเดียวตาตัดสิน
คนนี้ลงเลยอยู่เป็นเพื่อนทุกคนเฉยๆ
ตัดสินเลย
อืม
เมื่อวานก็น้อยลง
อุ้ยห้องพี่ต้อมมีเทพนะพรุ่งนี้พี่เกตไปไหมพรุ่งนี้พี่เกตไม่ได้ไป
ทับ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 
พี่เกตติดงานนะทุกคนเพราะว่าเกตขอเขาหยุดวันที่6แล้วอะเกตก็เลยแบบว่าเกรงใจเขาเพราะว่าเดี๋ยวมันติด
ไม่เคยไป PK กับใครหรอก PK แต่กับเจนี่แหละ
วันหยุดยาวของสงกรานต์ด้วยไง
ผมรอชมพี่ไลฟ์ช่องขอบคุณมากครับพี่อีทขอบคุณมาก
ทุกคนมี challenge ด้วย
ขอบคุณมากครับ พี่ต้อม
ทุกคนมี challenge ชาเย็นอยู่
ไม่ไปจริงเหรอพี่นัตตี้หมายถึงยาดมยูฮาใช่ไหมยาดมกับยูฮาเอ่อ ตอนนี้18 โมง
เยอะอะ
ก็ตังค์ที่มาแล้ว
พี่นัตตี้อยู่เหรอคุณนัตตี้อยู่นั่นเหรือทำไมคุณนัตตี้ถามเข้ามา
คน 14คน
ซื้อให้ลูก
เยอะอะห้องเกตเขาหายไปหมดแล้วค่ะ
สองลัง
ตอนนี้ตอนแรกห้องพี่2,000ตอนนี้เหลือไม่กี่ร้อยละ
ของเกตเหลือ200แล้วอุ้ยลดลงเรื่อยๆเลยพี่ต้อม
คือต้องไม่เคย PK ใครหรอกถ้าเกิดเกสไม่มาต้องก็จะ PK กับเกสคนเดียวนี่แหละต้องไม่กล้าไปแข่งกับใครเกรงใจทุกคน ต้องชอบมาเมาส์ข่าวเล่าข่าวมากกว่า
แล้วแต่ไงแล้วแต่คนจะโอ้ขอบคุณนะคะพี่เอ็กโอขอบคุณนะคะ
ไม่แต่เกต้อง
ป่าโน่นนี่ป่าโน่นนี่ตับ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 
เออแต่เกต้องชนะ ขอบคุณค่ะ
คนแต่คนเริ่มหายเรื่อยๆนะตอนแรก2,000ตอนนี้เหลือประมาณ600ลดลงเรื่อยๆละ
อุ้ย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 คุณวรยุทธ์อะวรยุทธ์อะขอ universe หน่อย
ป่านุ่นนี่อยู่ไหมนะโอ้ย
พี่ที่ขอบคุณนะคะ
ผมใส่พี่แตมพี่นุก
แล้วยังไงอ่ะอะไรอ่ะพี่พาขอขอบคุณนะคะ
พี่นุกแดนบีพี่เอาดี้โอ้พี่เอาดี้ก็อยู่อุ้ยอุ้ยเอาพี่เอาดี้พี่นุกแดนบีเอาตายแล้วพี่ลีน่าก็อยู่
ขอบคุณนะคะ พี่พาขอบคุณนะคะพี่พาขอบคุณนะคะ
แล้วแต่
พี่จินก็อยู่ตายแล้วป่านุ่นนี่พี่แตมอีก
อุ้ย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 
พี่จุรสิทธิ์ฮอก
อุ้ย
เรื่องนี้
อุ้ย
พี่วอกโอ้โหมาครบเลย
เรื่องนั้น
พี่บิกกี้พี่บิกกี้ช่วยด้วย
พี่บิกกี้ พี่บิกกี้ก็อยู่นี่โอ้โหตายแล้วมาครบเลยพี่บิกกี้ก็อยู่นี่
เจติช่วยด้วย อุ้ย อุ้ยพ่อสยามเมื่อเย็นเจ๊ไปตกลงเป็นลูกสาวพ่อสยามนะ
พี่บิกกี้ป่านุ่นนี่พี่จุนจูนพี่จูนพี่คานี้โอ้ยมาหมดเลยโอ้ยขอบคุณมากเลยตายแล้วเกตโดนเนี่ยพี่เชอรี่พี่จูนพี่คุณแผนพี่คานี้โอ้ยสุดยอดเลยนะครับ
แม่ตอนเย็นเจ๊ไปเป็นลูกสาวพ่อสยามแล้วนะ อุ้ย
แต่หนูในเห็น
เพชรชี่ขอบคุณค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
อุ้ยต้องเดี๋ยวพี่ต้องเขาปาดได้เลยทุกคนเขามีเทพนะ
สู้ๆนี่ นะครับพี่โอโอ้ยเทพโอนะครับเทพมิว
เรียกพี่เอค่ะ พี่เอค่ะ
ทุกคนเลย
เกงลิงกระดอก
พี่เอค่ะเหรอ
เฮดเอยูแฮปปี้เนตฟาร์มโอ้ยมาหมดเลยนะครับพี่เปปเปอร์มินก็อยู่นี่
เออ
สุดยอดมากเลยอ่ะ
เออ พี่เอค่ะพี่เอ
พี่เอาดี้อุ้ยพี่เอาดี้พี่เอาดี้จะเอาฟินิกมาเหรอใจเย็นพี่เอานี่ฟินิกมันหนักไปพี่เอานี่
เฮ้ยทุกคนกด universe ติดหรือเปล่า
แค่เกตคนเดียวไม่ต้องคันฟินิก
อุ้ยพี่หวานทุกคน sniper
ไม่แต่ว่าเราไม่เปลี่ยน
พี่เอาดี้ฟินิกมันใหญ่ไปพี่นุกแดนบีพี่นุกแค่เบาๆพี่ลิลลี่เกิล
ทุกคน sniper sniper ทุกคนถ้าเจ๊ชนะพี่ต้อมนะ
นิดเดียวพี่ลิลลี่เกิลเบาๆเบาๆนะฮะนิดเดียวนิดเดียว
ถ้าเจ๊ชนะพี่ต้อมนะเดี๋ยวเจ๊ซื้อวิกให้พี่ต้อมใหม่เอาอย่างงี้ไหมทุกคนเจ๊เกลียดวิกนี้มากเลย
โอ้ยไปในนี้พี่เชอรี่โอ้โหสุดยอดนะฮะ โอ้ยพี่เอาดิ
ไม่เหมือนตลาดทุกคน
พี่ต้อมกามิน
ป่าป๊อกป่าป๊อกป่าป๊อกจะเอายูนิเวิร์สป่าป๊อก
อุ้ย อุ้ยป่ามงคลพี่มงคลขอ
ป่าป๊อกเออ
ตัวที่เธอทำในตอนเนี้ย
ป่าป๊อกนะฮะป่าป๊อกเบาๆป่าป๊อกบน
พี่มงคล พี่มงคลค่ะช่วยด้วยค่ะพี่มงคลพี่มงคลอยากรู้อะไรนะไป
เออ
search พี่มงคล
ในกำรักแค่คนเดียว
ต้องให้นิวขอดิขอพี่วรยุทธ์ดิ
พี่วรยุทธ์เอ้ยหนวด
โอ้พี่ว่าอะไรอยู่ด้วย ทุกคนป่านุ่นนี่ป่านุ่นนี่ที่รักพี่จูนพี่จูนน่ารักพี่จูนน่ารักของตั้มพี่จูนน่ารักของตั้มโอ้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
MVP น่ารักมาก
แล้วมันไม่ให้
เออขอแล้วไปไม่ให้อ่ะวรยุทธ์
พี่เชอรี่พี่คุณแผนโอ้โหน่ารักมากพี่นัตตี้พี่คันนี้
วรยุทธ์ วรยุทธ์อยากโดนเทพสามตาเปล่า
ไปหมดแล้วไปหมดแล้วฮะไปหมดแล้วไปหมด
หืม
อยาก
แล้วนะฮะ ไม่แข่งตอนที่มี 2,000 คนนะฮะ ไปก่อนไปได้เลยครับพี่จ้าจ๋า
เฮ้ย
สนุกสนานกับน้องๆอุ้ย
พี่เอกขอบคุณค่ะ
เออ
พี่เอกขอบคุณค่ะอุ้ยอุ้ยพี่ต้อมเฮ้ยพี่เอกระวังนะเขามีเทพนะห้องพี่ต้อมอ่ะ
โดนปราบ ต้องโดนปราบ ต้องโดน เทต้องไม่อยู่แล้วฮะไปหมดแล้วตอนนี้เหลืออยู่200 คนแล้วตอนนี้
พี่ตามไม่อยู่เหรอ อุ้ยอุ้ยเขาอุ้ยเขามี
พี่คันนี้ พี่คันนี้พี่คันนี้พี่คันนี้ พี่คันนี้พี่คันนี้ เหลือไหมเนี่ยเอา
เดี๋ยวตอนนี้
รวม booster booster ตุ๊ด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  ตุ้ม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 เอาตรงนี้ตุ้มตุ้มเอาตรงนี้เอานี้สู้ๆ
อุ้ยทำไมเขาไม่ขออุ้ยเขามีพุตเตอร์ทุกคนทำยังไง อุ้ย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 
พี่คันนี้ครับพี่คันนี้ครับพี่คันนี้พี่คันนี้พี่คันนี้ครับพี่คันนี้ พี่คันนี้พี่คันนี้ต้อง
นี่ขอ universe ค่ะทุกคนทุกคน
รักพี่คันนี้มาก I love you รักป่าโดนี่มาก
ทุกคนขอ universe ทุกคน
กะละมังพี่คันนี้จ๋าพี่คันนี้จ๋าพี่คันนี้จ๋า my dear ของกะละมังเย้ ตึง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 ขออนุญาตเต้นแบบตึงตึงตึง ตึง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  โอ้แต่โอ้โหนะเอาไปซะแล้ว ดูทุกคนเกตแผลเอาละครับผมขอบคุณมากเลยทุกคนขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูชาลีกามินขอบคุณเทพของเรานะป่ะพี่คณีด้วยน่ารักมากป่ะดูนี่นะ เนี่ยพอแพ้แล้วก็หนีพี่คณีขอบคุณมากเลยโอ้ย
ไหนอะพี่วรยุทธ์โอ้โหทั้งวรยุทธ์ทั้งพี่ทั้
น่ารัก พี่คณี ปาโนนี่ ปาคนนี้พี่คณีน่ารักที่สุดนะครับ
งวรยุทธ์ทั้งป่าเบียร์เลย
พี่คณีมาพาต้อมไปญี่ปุ่นด้วยนะครับต้อมอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นต้อมอยากหนาวต้อมอยากหนาวตอนนี้มันร้อนเหลือเกิน
เนี่ยโอ้โหแอดมินสามไม่มีประโยชน์อะไรเลย
นะครับ
แอดมินช่วยกัน
<laughs> ขอบคุณมากๆทุก MVP นะครับพี่คณีแล้วก็ปาโนนี่ที่น่ารักกับต้อมมากๆเลย
อุ้ยขอบคุณนะคะพี่เอโอแต่แป๊บนึง เนี่ยแอดมินสามคนเนี่ยก้าวพี่เบียร์วรยุทธ์ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยขอบคุณนะครับพี่ใหญ่สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
คน เอขอบคุณ พี่เอโอขอบคุณนะคะพี่เอโอ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่เอโอขอบคุณนะคะพี่เมชี่ขอบคุณนะคะพี่วรยุทธ์อุ้ยพี่มาตูมให้ตั้ง1 เหรียญแน่
ขอบคุณมากเลยก่อนไปนะฮะขอสะบัดกินปลาเค็มนิดนึง
ขอบคุณนะคะเมื่อ
ขอบคุณมากนะครับทุกคน
กี้แบบว่าหลายคนเลยไปเกไม่ทันดู
ขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณมากนะทุกคนขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายนะฮะ
อุ้ยพี่เบียร์แกบอกกำลังกดเติมเงินเอาใหม่
บ๊ายบาย ปาโนนี่สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับหรือหลังไลฟ์ของชาลีกามินเดี๋ยวมาเจอกันนะครับจุ๊บๆรักทุกคนนะครับรักทุกคนนะจ๊ะ
มาก่อน
สวัสดีฝากสวัสดีทางห้องเกตด้วยนะครับ โอเคบ๊ายบายจ้าคิดถึงนะจ๊ะ